สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สอนการทำ Net install นะครับ เอาไว้สำหรับการทำ Net install นี่เอาไว้สำหรับ การที่เราลืม password เข้าอุปกรณ์ไม่ได้ หรือว่าลงแพ็กเกจใหม่ในตัวอุปกรณ์นะครับ ที่เราต้องมีก็คือโปรแกรม Net install นะครับ เราสามารถหาโหลดได้ในเว็บของ MikroTik นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ Net install ครับ ดาวน์โหลดไปนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องมีนะครับก็คือแพ็กเกจนะครับ สามารถเลือกดาวน์โหลดแพ็กเกจให้ตรงกับตัวอุปกรณ์นะครับ เราก็มาดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัว RB 2011นะครับ นี่นะครับ RB 2011นะครับ แล้วก็มาโหลด Extra Package ไปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จมานะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เราก็ จัดการแตกไฟล์ออกมานะครับ ผมแตกไฟล์มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็น โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เราเปิดเข้ามาดูครับ จะมีแพ็กเกจนะครับ ทุกอย่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บ Net install นะครับ แล้วก็ รันไฟล์ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปดูที่ NetBoot นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งนะครับ IP ขึ้นมาตามที่เราต้องการนะครับ ผมตั้งเป็น 192.168.1.1 นะครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วเราก็มาต้องมาตั้งที่โน้ตบุ๊กของเรานะครับ config IP ไว้นะครับ ให้มันตรงกับ
ตั้งพอร์ตแลน
นะครับ config IP ของ โน้ตบุ๊กนะครับในพอร์ตแลนนะครับ ให้มันตรงกับโปรแกรม Net install นะครับ
วง
วงเดียวกันนะครับ ให้อยู่ในวงเดียวกันนะครับ
ผมตั้งแล้ว
อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ
นี่
ต่อไปเราจะไปดูการปฏิบัตินะครับ วิธีการทำ Net install นะครับ
อืม
นะครับ ต่อมานะครับเราก็ เอาตัวอุปกรณ์นะครับ ที่เราต้องการทำ Net install นะครับ แล้วก็สายแลนนะครับ เสียบไปที่ช่องบูตนะครับ ซึ่งตัว 2011 จะอยู่ที่พอร์ต 1 นะครับ เสียบเข้าไปนะครับปึ๊บ แล้วเราก็เอาอีกฝั่งนะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ พอร์ตแลนคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ เอาไม้จิ้มฟันนะครับ หรือว่าไม้อะไรก็ได้นะครับแหลมๆ แนะนำอย่าใช้เป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมหรืออะไรก็ได้นะครับ ห้ามใช้เหล็กนะครับ ก็คือเอามาจิ้มที่ ปุ่มรีเซ็ตด้านหลังนะครับ จิ้มค้างเอาไว้เลยนะครับ แต่อย่าจิ้มแรงนะครับ ปุ่มรีเซ็ตมันจะพังนะครับ จิ้มรีเซ็ตค้างไว้นะครับ แล้วก็นำไฟนะครับ มาเสียบเข้านะครับ เสียบค้างไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยังกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้อยู่นะครับ รอจนมีเสียงดัง บูตอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ เมื่อได้ยินเสียงบูตอุปกรณ์ขึ้นมาครับ เราไปดูในหน้า Net install กันต่อนะครับ ครับ เมื่ออุปกรณ์นะครับจิ้มรีเซ็ตจนอุปกรณ์บูตนะครับ ก็จะโชว์ MAC address ขึ้นมาในหน้า Net install ตรงนี้นะครับ เราก็ คลิกเลือกครับ แล้วเราก็เลือกแพ็กเกจนะครับ ก็คือ browse ตรงนี้นะครับ กด browse เลยนะครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เราดาวน์โหลดมาในขั้นตอนในตอนแรกนะครับ
มัน
นี่นะครับแพ็กเกจที่ผมดาวน์โหลดไว้นะครับ เราก็ double เราก็คลิกไปครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ นี่นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอันไหนที่เราไม่ใช้นะครับ เราสามารถติ๊กได้แต่ว่าอันนี้
เป็นผมใช้หมด
ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ ก็คือกด select all นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นนี้นะครับ แล้วก็ กด install นะครับ แพ็กเกจก็จะทำการติดตั้งในอุปกรณ์โดยอัตโนมัติให้นะครับ รอจน แพ็กเกจติดตั้งเสร็จนะครับ เมื่อแพ็กเกจติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปกด Reboot ตัวอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รออุปกรณ์ Reboot ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรมนี้นะครับ Winbox นะครับ
ซึ่งหาโหลดได้ตาม ปกติ
โปรแกรม Winbox เราก็สามารถโหลดได้ในหน้าเว็บ MikroTik เหมือนกันนะ พออุปกรณ์ Reboot เสร็จนะครับ ก็จะมี MAC address ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมี MAC address ของตัวอุปกรณ์ที่เราทำ Net install ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูตัวอุปกรณ์กันครับ นะครับ เราก็ไปดูที่ System นะครับ แล้วก็แพ็กเกจนะครับ นี่ก็คือแพ็กเกจที่เรา ติดตั้งมาใน Net install เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นการ ติดตั้ง เสร็จสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัย